Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์โปรแกรม After Effects ในคลิปโบนัสเพิ่มเติมนี้จะมาทำโลโก้ Intro ในแบบ 3D โดยไม่ต้องใช้ปลั๊กอินหรือโปรแกรม 3D จากภายนอก ดูแล้วเหมือนง่าย แต่ถ้าได้ทำเองหรือแม้ทำตามคลิปนี้ก็น่าจะมีคนบ่นว่ายาก และถือโอกาสมาแนะนำสคริปต์ฟรีที่น่าเอามาใช้ทำงานให้เร็วขึ้นด้วย เริ่มจากเปิด New Composition ขึ้นมา ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ขนาด 1920 x 1080 30 เฟรม per sec 7 วินาที คลิกตรง 3D Render ปกติแล้วเราจะใช้ Classic 3D ผมเริ่มที่ Cinema 4D เลย การ Render ด้วย Cinema 4D เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไป สามารถทำอะไรได้เพิ่มขึ้น และที่เคยทำได้ก็จะทำไม่ได้ อย่างเช่น Motion Blur Blending Mode Track Matte ทำไม่ได้ คลิกโอเคกด Ctrl Y เปิด Solid Layer ขึ้นมา ตั้งชื่อเป็น Background BG Make to Comp Size เป็นสีขาว คลิกโอเค กด Ctrl D ติ๊กเป็น 3D 1 ตัว คลิกออกมา คลิกขวาเปิด New Camera One Node Focal Length 35 มิลลิเมตรไม่มี Depth of Field คลิกโอเค ไปที่ Rectangle Tool ไม่เอา fill เอาแต่ stroke ปรับสีเริ่มจากสีเหลืองแล้วกัน ผมตั้งค่าขนาด 25 พิกเซล ดับเบิลคลิกสร้าง Rectangle ขึ้นมา เอามาไว้ใต้กล้อง เปิดเข้าไปใน Rectangle ปรับโซ่ออก ความกว้าง 700 ความสูง คือแกน Y 200 พิกเซล ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Cinema 4D Rendering เราสามารถปรับความหนาได้เลยถ้าเราติ๊กมาติ๊กเลยครับ ติ๊กให้เป็น 3D สำหรับเจ้าตัวนี้ มี background ตัวนี้บังอยู่ กด R ปรับเอียงเขาไปลบ 90 องศา แล้วดึงลงมาด้านล่าง เราจะทำเป็น floor แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อเห็นเจ้า rectangle นี้แล้วก็เปิดเข้าไปใหม่ ลงมาที่ Geometry Option กด Shift Page Down 1 ครั้งไปยืนอยู่เฟรมที่ 10 คลิก Stopwatch Rotation เปิด Transform มาก่อน Rotation Y นี่ครับ Y Rotation กด Alternate Shift ลูกศรขวา 1 ครั้ง ดีด Keyframe 0 องศาไปทางขวา คือให้เขาไปยืนอยู่เฟรมที่ 20 ส่วนตำแหน่งเฟรมที่ 10 ลองหมุนดูก่อน นี่เราจะหมุนแบบนี้ก็เท่ากับว่าให้เป็น 90 องศา ขอดูด้านข้างแล้วไปทำ extrude กัน เพิ่มความหนานี่ไง เพิ่มความหนา 200 เขาจะเพิ่มจากตำแหน่ง anchor point ไปด้านหลัง ปรับ anchor point เพื่อเลื่อนมาอยู่ตรงกลาง Z เท่ากับ extrude หาร 2 100 ครับ อยู่ตรงศูนย์กลางของ object เลื่อนมาตรงนี้ก่อน มาดูหน้าดูตา ปรับ bevel style เป็น convex เพิ่ม bevel depth เป็น 4 อาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นไม่รู้เรื่องเลย ถ้าอย่างนั้นคลิกออกมา คลิกขวา New Light เริ่มจาก Point Light ดีกว่า Point Light Intensity ปรับเป็น 100 ให้สีออกมาเป็นขาว Fall off ไม่ต้องมี ติ๊กตรง Cast Shadow คือให้มีเงาด้วย Shadow Darkness 100% Shadow Diffusion ตั้งค่าตรงนี้เสียเลยก็ได้ เพื่อให้ Diffusion คือความละมุนของเงาไม่ให้มันคมจนเกินไปคล้ายๆ Feather ที่ 200 พิกเซล คลิกโอเค กด P ลองเปิด 2 วิวดู ฝั่งซ้ายคือ Top View มองจากด้านบน ส่วนฝั่งขวาคือ Active Camera นี่คือ Point Light ปรับแกน X ให้เข้ากลางก็คือ 960 ส่วนแกน Y ดึงให้สูงขึ้นไปหน่อย สูงคือติดลบนั่นเอง ลบ 296 ใส่ไป แกน Z ดึงเข้าไปก็คือติดลบน้อยลงที่ลบ 551 คลิกเลื่อนลงมาให้เห็น นี่ซูมเอาออกมาเราก็จะเห็น point light ด้วย แต่ทีนี้ยังไม่เห็นเงาเห็นอะไรเลย เจ้า Object เราคือ Shape Layer ตัวนี้ไปดูที่ Material Option Cast Shadow คือทอดเงา ยังปิดอยู่ต้อง on เครื่องก็จะช้า นี่ครับเงามาแล้ว ซึ่งเป็นเงามืด เครื่องช้ามาก ก็ต้องเพิ่มไฟอีก เราใช้ Point Light เพื่อต้องการเงา คลิกออกมาไม่เลือกอะไรเลย คลิกขวา New เพิ่ม Light อีกแบบหนึ่งเป็น Ambient 75% สีขาวเช่นกัน สีขาวโอเคเลย ปุ๊บ ปรุบ ปรับเป็นวิวเดียวเครื่องจะได้ไม่ช้ามาก เพื่อที่จะให้ดู bevel นี่ไงฮะ bevel ที่เราเซตค่าไว้ ลบเหลี่ยมมันนั่นเอง bevel convex 4 พิกเซลเนี่ยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ก่อนจะปิดเงามาปรับ background ตัวนี้ครับ background 3D ผลักเข้าไปข้างใน เอาหัวเคอร์เซอร์มาจ่อผลักเข้าไปลึกๆ รองรับเงาให้เต็ม คลิกออกมา เพื่อไม่ให้เสียเวลาและไม่ให้เครื่องมันช้า มาติ๊กตรงนี้ครับ ไอคอนรูปสายฟ้า Fast Preview ปกติจะใช้ Adaptive Resolution เรามาติ๊ก Fast Draft เราจะไม่เห็นเงาแต่เครื่องมันไม่ช้า พับ พับด้วย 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 ค่อยเรียกมาใหม่ทีละตัวจะได้ไม่เกะกะมากนัก เลื่อน Playhead มาตรงนี้ เปิดเข้าไปที่ไซส์มาปรับค่าขนาดกันใหม่ ลดความกว้างเหลือ 50 ก่อน แล้วเลื่อน Playhead มาด้านหน้าสุด คลิกที่ Shape Layer กด S กด Shift Page Down 1 2 2 ครั้ง คลิก Stopwatch Scale กด Shift Page Up 1 ครั้ง ปลดโซ่ออก ผมอยากยืดเข้ามาก่อนแกน Z Scale Z เป็น 130 แล้วเลื่อน Playhead มาจุดหน้าสุดเลย มาปรับให้ลดลงเหลือ 10 ส่วนความสูงแกน Y 15 ให้เป็นจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆประมาณนี้ ก่อนจะหมุน ขยายขึ้นมาก่อน แล้วหมุนมาอย่างนี้ คลิกกด U U อีกทีหนึ่ง เรามี keyframe 2 ตัวแล้วนะครับ Scale กับ Y Rotation เริ่มจากขยายขึ้นมาแล้วหมุนฟุบ ลากคลุม keyframe กด F9 ทำ Easy Ease เปิดกราฟขึ้นมา ขยายก่อน ขยายขนาดให้เห็นกันชัดๆ กราฟสำคัญมากสำหรับเรื่องนี้ คลิกที่ Scale อย่างเดียว เช็คดูตอนนี้เป็น Value Graph ขอใช้เป็น Speed Graph ขอขยายเต็มจอเลย มาคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ เลื่อนแขนมาแขนแรกส่วนใหญ่จะเป็นแกน x ก่อนเลย ซึ่งแกน x เราไม่ได้ปรับค่าอะไร เอามาหลบไว้ก่อน มันจะได้ไม่ซ้อนทับกัน ส่วนแขนที่ 2 เราจะคลิกได้สีเขียวคือแกน y อยู่แล้ว แกน y ดึงมาฝั่งซ้ายนิดนึง ตรงนี้ก็เช่นกัน ดึงมาครั้งแรกจะติดแกน x เสมอ ดึงไปหลบไว้ก่อน ตัวที่ 2 จะเป็นแกน y แกน y ดึงมาด้านซ้ายนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นแขนของแกน z ตัวนี้ ดึงมาฝั่งขวา สวนทางกันยอดจะสวนทางกัน ยอดเขียวแกน y มาซ้ายยอดน้ำเงินแกน z ไปขวา ก็เพื่อต้องการช่วงแรกเนี่ยให้เขาขยายแกน y ขึ้นมามากกว่าแกน z พอมาใกล้ๆเห็นชัดๆ ก็ให้ขยายเฉพาะแกน z ความกว้างพลึบขึ้นมาเลยไง ตรงนี้ช่วงนี้ให้ขยายพลึบขึ้นมา แช่อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยหดเข้าไป ดึงมาอีกหน่อยหนึ่งสำหรับตัวกลางคือแกน z เนี่ย เพราะเราไม่ได้ดึงเลยสักครู่นิดเดียว นี่ฟูบมาคลิกที่ Y rotation graph คลิกตัวนี้ แล้วดึงมาฝั่งนี้สุดเลย ก็คือ เมื่อขยายฟุบแล้วต้องรีบหมุน แล้วพอหดกลับไปที่100ทุกตัวทั้ง x y z หมุนจบพอดี ที่ตรงนี้กด Ctrl เลือก 2 กราฟดูเลยนี่นะครับ y เด้งเร็วก่อน z ค่อยถ่างกว้างๆเลยยืดพลึบขึ้นมา แล้วค่อยๆหด ช่วงค่อยๆหดนี้ พลิกตัวเลย rotation นี่คือสีเขียวของ y rotation ฟลุปแล้วหดมา 100% ของ x y z ที่หมุนกลับมาตรงนี้แล้วเรียบร้อยหดลง มาดูปิดกราฟ ลองดูครับ คลิกตรงนี้แล้วกด N ก่อนก็ได้ปึ๊บ นี่ไง ปุ๊บ ต้องการแบบนี้ ทีนี้ผมอยากให้มันสั่น ให้มันสั่นต้องทำยังไง สั่นโดยคลิกออกมา คลิกขวา New Null Object ติ๊กเป็น 3D แล้วดึงลงมาไว้เหนือ Shape Layer ตัวนี้ เอา Shape Layer ไป Parent กับ Null Object คลิกที่ Null Object กด P คลิกขวา Separate Dimension คลิกออกมา มายืนอยู่แถวนี้ คลิก Stopwatch Y Position เลื่อน Keyframe มาด้านหน้า ตรงนี้ผมขอเลื่อนขึ้นไปที่ 500 ให้เป็นแบบนี้ ผมต้องการให้มันกระเพื่อมนั่นหมายความว่าเราต้องใส่ expression เป็น overshoot มีสคริปต์มาแนะนำเป็นสคริปต์ฟรีของ Ukramedia เป็นสคริปต์ฟรี เดี๋ยวผมจะแจกไป หรือจะไปโหลดเอาจากนี้ก็ได้มีวิธีใช้เรียบร้อยนะครับ Ukramedia เมื่อได้สคริปต์แล้วเอาเข้าไปติดตั้งที่โฟลเดอร์นี้ครับ C Program Files Adobe 2020 Support File เลื่อนมาที่ Script ในนี้จะเป็นสคริปต์ต่างๆ ส่วนสคริปต์ตัวที่ว่าเจ้า bouncing เนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ script UI panel อีกรอบหนึ่ง ผมจะแจกตัวนี้ไปไฟล์นี้ เมื่อได้ไฟล์นี้ไปแค่เอาเข้ามาใส่ในโฟลเดอร์นี้เลย Drive C Program Files Adobe Adobe แต่ละเวอร์ชัน Support File โฟลเดอร์ Script แล้วก็โฟลเดอร์ Script UI Panel เอาเข้ามาใส่ในนี้ มาเรียกเปิดจากตรงนี้ได้เลยที่ Windows เขาจะมาอยู่ที่ตรงนี้สคริปต์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ผมติ๊กถูกเปิดหน้าต่างนี้แหละ Browsing ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง ผมเอามาซ้อนไว้กับหน้าต่าง Effect and Preset คือตรงนี้ การใช้งานไม่ยาก ใส่ expression เลือกเอา overshoot หรือ bounce back เราเรียนกันไปแล้วสำหรับ expression การใส่ตอนนี้ผมเลือก position หรือถ้าไม่เลือก เขาใส่ให้เลย เราก็เลือกตรงนี้มี position scale rotation หรืออย่างอื่นที่ไม่ใช่ 3 ตัวนี้ หรือแม้แต่ใช่ 3 ตัวนี้ ถ้าเราเลือกแล้วเลือก selected ก็ได้ ผมใช้ตัวนี้ชัวร์กว่า ผมคลิกและเลือก แล้วก็เลือก overshoot ด้วย คลิกตุ๊บเข้าไป นี่ครับ เขาใส่ expression มาให้เราแล้ว เพื่อให้มันเด้ง มีค่าให้ปรับด้วย นี่ครับ ใส่ effect slider control amplitude frequency decay เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ ว่าการทำ bouncing และสูตรคณิตศาสตร์สคริปต์มันเป็นยังไง คนไม่เคยเรียนเนี่ย มีพวกนี้ใช้ก็ไม่เกิดการประยุกต์ คลิกมาใส่ดื้อๆ ลองดูนะฮะ คลิกมาใส่ดื้อๆ ผลมันจะเป็นยังไง นี่ฮะ มันไม่เกิดอะไรขึ้น กลับไปดูพื้นฐานเรื่องบทของ expression นะครับเปิดเข้ามา มาดูกราฟกัน นี่ครับ การจะดูกราฟของ expression คืออะไร ต้องมาติ๊กตรงนี้ expression ติ๊กบุบเข้าไป นี่ฮะ เช็คให้เปลี่ยนเป็น value graph ตำแหน่ง 540 ตรงนี้คือตำแหน่งที่ 500 วิ่งมาปุ๊บ ก็ overshoot มาแล้วก็กระเพื่อม แล้วลองดูเขากระเพื่อมแค่ไหน พอใจไหม มันก็โอเคอยู่ ถ้าจะให้กระเพื่อมมากกว่านี้ เรารู้อยู่แล้วเนี่ย เจ้า amplitude ตรงนี้เนี่ยมันมาจากอะไรมาจากความเร็วสุดท้ายคือจุดนี้ ไม่เชื่อพิสูจน์ ถ้าความเร็วตรงนี้เป็นศูนย์นั่นคืออะไร ลองทำเป็น easy ease ดูดิ เลือกกด F9 amplitude มันก็จะเป็นศูนย์ด้วย เพราะมันไปคูณกับค่าความเร็วจุดสุดท้ายไงผมกด F9 นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม เป็นศูนย์เลย กด Ctrl Z ตรงนี้ต้องไม่เป็น easy ease จะทำได้เฉพาะตรงนี้ ผมจะส่งให้มันแรงกว่านี้ นั่นหมายความว่าคลิกตรงนี้ กด F9 ทำ easy ease หรือติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ เพิ่มแขนขวา ปุ๊บ ถ้าเราส่งมา หมายถึงว่าค่อยๆออกตัวแล้วพุ่งมาความเร็วสุดท้ายมันจะยิ่งเยอะขึ้นถูกไหมฮะ เพราะมันเริ่มออกตัวช้า ถ้าดึงมาอีกหน่อยนึง ปุ๊บ amplitude ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ลองดูถ้าผมดึงสุดเนี่ย นี่เห็นไหม amplitude มันก็จะเพิ่มขึ้น นี่คือ ทบทวนด้วยเอาแค่นี้ก็พอแล้ว ลองดูก่อน ใช้ amplitude ตรงนี้ก็ได้ แต่ยังไงเสียตรงนี้สำคัญกว่า ตรงนี้จะมีข้อจำกัด อาจจะสังเกตได้ไม่ชัดเท่าตรงนี้ ลองดูพอใจไหม ปุ๊บ ลองดูอีกทีหนึ่ง มันก็กระเพื่อมเล็กน้อย ผมขอส่งให้มัน อีก ปุ๊บ แล้ว ยอดแรกกับยอดที่ 2 ยอดที่ 2 จะมากหรือน้อย เรามาปรับตรง decay ได้ด้วย คือการลดทอน ถ้าลดทอนน้อยจะมีคลื่นเยอะขึ้น ทั้งสูงเยอะขึ้น และจำนวนคลื่นก็เยอะขึ้นด้วย ขอลดเพราะผมอยากให้มันกระเพื่อมยาวไปจนเกือบครึ่ง ไปที่หน้าต่าง Effect Control ผมขอปรับ decay เหลือ 1 ปุ๊บ นี่ ทั้งสูงและเยอะขึ้น ลองดู ปุ๊บ มันจะสังเกตชัดขึ้น ปุ๊บ ผมต้องการแบบนี้เพื่อส่งต่อไปที่แอนิเมชันตัวอื่นต่อ มายืนอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ กด Shift Page Down 1 ครั้ง พับ เปิดขึ้นมาไปที่ไซส์ต่อได้เลย Rectangle ขนาด คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe Size กด Shift Page Down 1 ครั้ง ปรับจาก 50 เป็น 700 ฟุบเข้าไป ทำเช่นเดิม ตรงนี้ไซส์เนี่ยใส่ตรงตัวได้เลย เลือก ไปที่ Script Bouncing Selected Overshoot คลิก Bounce It ตุบเข้าไป ไปปิดกราฟข้างบนก่อน ไม่งั้นมันจะซ้อนกัน แล้วมาเปิดกราฟของไซส์ฟุบ เปิดกราฟ นี่ เริ่มเยอะแล้วกราฟเริ่มเยอะคลิกออกมาก่อน เลือกเฉพาะไซส์พอ มาปิดตรงนี้ด้วยปุ๊บ เอาลองดูก่อน ฟุบ นี่ มันกระเพื่อมแบบ นุ่มนวล ตัวแรกที่จะปรับมาคลิกจุดนี้ครับ F9 หรือแขนขวาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงมาหน่อยหนึ่งก่อน แต่ก็ยังไม่พอหรอก ค่อยๆออกตัวแล้วพุ่งปู๊ดพอความเร็วปลายสุดสูง แอมพลิจูดก็จะสูงตาม ลองพรีวิวดูก่อน นี่ มันไม่สะใจเลย ดังนั้น ปรับตรงนี้ครับ ส่งแรงๆเลย ลากคลุม ดึงมาให้สุด ส่งแรงๆ ปึ๊บ ใช้ได้แล้ว ทีนี้ไม่อยากให้มันมีคลื่นลูก 2 ลูก 3 นั่นคืออะไรครับ เราต้องไปเพิ่ม decay สัก 8 แล้วลองดูใหม่ ปึ๊บ นี่ แค่นี้พอสวยงาม ฟุบ เรียบร้อย ปิดไม่ต้องดูแล้ว ปิดแล้วมาดูกันใหม่อีกทีหนึ่ง คลิกออกมา ดูแบบจอใหญ่ๆ ภาพรวมทั้งหมดเลย ใช้ได้ จากนั้น คลิกกด R กด Shift U เรามายืนอยู่แถวๆนี้ ปุ๊บ แถวนี้ครับ กด Shift Page Down 1 2 3 เลื่อนไป เพราะว่าเราจะโชว์ข้อความภายในนี้อยู่ 1 วินาที แล้วเราถึงจะหมุน นี่คือสีแดงแกน x หมุนแกน x x rotation คลิก stopwatch สร้าง keyframe กด Shift Page Down 1 ครั้ง ลองเลื่อนดูหมุน ตีลังกา นี่ต้องเป็นแบบนี้ ลบ 180 ฟุบ ลองดูนะครับ ค่อยๆเลื่อน 180 ครึ่งรอบ จากนั้นลากคลุมกด F9 ทำ Easy Ease เปิดกราฟมาดัดมือธรรมดา ใช้เป็น Speed Graph คลิกออกมาก่อน เฉพาะ X Rotation ปิดกราฟตรงนี้ด้วย ปุ๊บ ขยาย ลากคลุม ดึงมายอดแหลมตรงกลาง ปุ๊บ ตรงนี้ก็อีกสักหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ ปิด ลองดู ฟุบ ปุ๊บ ฟุบ เรียบร้อย อ้าว ลองดูอีกทีนึง ทีนี้กระเพื่อมแรกมันหมดไปแล้ว จะมาเพิ่มกระเพื่อมที่ 2 ทำยังไง พับก่อน พับก่อน คลิก คลิกขวา New Null Object อีกทีหนึ่ง เลื่อนลงมา เอา Null Object ตัวที่ 1 Parent ไปกับ Null Object ตัวที่ 2 คลิก Null 2 กด P ทำแบบเดิม คลิกขวา Separate Dimension ติ๊กเป็น 3D ก่อน คลิกอีกทีหนึ่งกด P ใหม่ มาคลิกตรง Shape กด U มายืนอยู่ Keyframe หลังสุด ตรงนี้ คลิก Stopwatch Y Position ของ Null 2 ปุ๊บ กด Shift Page Up 1 ครั้ง สร้าง Keyframe สถานะเดิม คลิก Y Position ของ Null 2 เมื่อเลือกแล้วไปที่ Bouncing Script Selected Overshoot คลิก Bounce It ตุ๊บเข้าไป เปิดเข้าไปดูกราฟเหมือนเดิม ตึ๊บ ตึ๊บ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช็คก่อน ต้องเป็น value graph ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ที่เดิมเลย เราต้องใช้วิธีหลอกแบบนี้ครับ คลิกตรงนี้ ทำเป็น easy ease แขนขวา ดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปสูงสูงเลย เล็งตรงแถวนี้นะฮะ ให้เห็นเลข 620 ดึงขึ้นไป ก็คือตำแหน่งที่ 620 เห็นแล้ว 600 กว่าแล้ว ปุ๊บ นี่ครับ ต้องให้ยอดไปอยู่แถวแถวนี่ ประมาณนี้ แล้วเอียงทำมุมแบบของผมเลย ชันๆ ก็คือให้เขาเด้งฟุบกระเพื่อมเลยทีนี้ ต้องเป็นแบบนี้ หลอกเขาแบบนี้ ไปที่หน้าต่าง Effect Control ปรับค่า Amplitude เต็มที่เลย เต็มที่ของเขาก็ได้แค่ 300 นี่เราให้กระเพื่อมเยอะๆ 300 แล้วลองดูกัน ฟุบประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันใหม่ กด Ctrl แล้วก็คลิกตรง X Rotation ด้วย ปุ๊บ ผมอยากให้มันสอดรับกัน ช่วงออกตัวเนี่ย อย่าเพิ่งเลื่อนลงมาข้างล่าง ช่วงนี้ ลากคลุม Keyframe ตรงนี้ ปิดกราฟก็ได้ ถ้าเรามายืนอยู่ตอนที่เริ่มกำลังจะหมุน กด Page Down หนึ่งครั้งเนี่ย ปุ๊บ เขาลงมาเลย กด Page Down สัก 2 3 แล้วค่อยกระเพื่อมลง ก็คือเลื่อนตรงนี้มา ค่อยๆก็ได้ แล้วค่อยฟุบตรงนี้เลย ช้อนขึ้นไป ลองดู ปุ๊บ มันต้องอย่างนี้ ฟุบ ผมขอปรับตรงนี้นิดหนึ่งครับ ช่วงนี้ ลากคลุม แล้วปิดกราฟพวกนี้ก่อน ปุ๊บ เปิดกราฟ คลิกออกมา เลือกเฉพาะสเกล กด Ctrl กับ Y Rotation ปรับเป็น Speed Graph ขยายขึ้นมาให้เห็น ชัดๆ เมื่อสักครู่มันยังไม่สะใจเท่าไหร่ เจ้านี่ครับ ลากคลุม ตรงนี้น่าจะเป็นแกน x เป็นสี แกน y เอาตัวกลางครับ สีน้ำเงิน เลื่อนมาฝั่งขวาหน่อย สักประมาณนี้ดีกว่า ผมอยากให้มันแช่อยู่ตรงนี้นานๆนะครับ เลื่อนสีน้ำเงินมาอีกสักนิดหนึ่ง ตรงนี้สีแดง เอาหัวนี้สีน้ำเงิน ปุ๊บ แล้วมันแช่ก่อน ค่อยๆ ฟุบ ลองดูใหม่ แล้วสีน้ำเงินคือ นี่ต้องกระตุกแบบนี้ ประมาณนี้ พับเรียบร้อย จากนั้น ก่อนจะมาต่อกันในคราวหน้า เพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมแนะนำไว้อย่างนี้ มาเปิดตรงนี้ก่อนเป็น Adaptive Resolution ให้เห็นเงาให้เรียบร้อยด้วยเลย ปิด Background สีขาว หรือคลิกขวาทำเป็น Guide Layer ก่อนก็ได้ปึ๊บ เพื่อที่จะไม่ให้เห็น Background ด้านหลัง และเวลาเอาไปทำงานจริงๆเนี่ยเราไม่อยากอยู่ในโหมด Cinema 4D Render ตรงนี้ไปใช้งานได้เลย เอาแค่เงากับ Object 3D คลิกตรง Shape เปลี่ยนเป็นสีขาว ค่อยไปเรียนกันต่อ ทำการ Pre-render หนึ่งรอบไปที่ Composition Add to Render Queue มาตั้งค่า เป็น Quick Time ปรับเป็น RGB Alpha ผมขอไปเช็ค PNG Sequence ก่อน แล้วกลับมาที่ Quick Time ปุ๊บ ตรง Format Option ให้เป็น Animation นี่นะ Format Option ใช้เป็น Animation ตัวอื่นก็ยังมีอีกตัว 2 ตัวแต่ผมเลือกใช้ Animation Format Option เป็น Animation มันสามารถปรับ Channel บวก Alpha ได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Audio Output Off ไปโดยปริยาย คลิกโอเค ก็คือเราจะไม่เอาพื้นหลัง ส่วนตรงนี้เราเอาแค่เงาสีขาวเดี๋ยวเข้าไป blending เอา มาตั้งค่าตรงนี้ จะเก็บไว้โฟลเดอร์ไหน เอาเก็บไว้เดสก์ท็อปก่อนแล้วกัน ตั้งชื่อเป็น 3D Frame TUT คลิก Save Render แล้วกลับมาพบกันในบทเรียนถัดไป สำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ